สวัสดีค่ะ ระหว่างทางกลับบ้านอีกเช่นเคย เราก็มาให้ดูบรรยากาศกันนะคะ ฝั่งนี้รอบๆเมืองค่ะ อากาศไม่ดีเลยค่ะทุกคน ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนไปปรอยๆนะคะ ลมก็แรง ได้ยินเสียงลมไหมคะทุกคน อากาศเย็นมาก ฝั่งตรงกันข้ามค่ะ ฝั่งโรงพยาบาล แต่นี่เราก็เดินมาครึ่งทางแล้วค่ะ อากาศแย่สุดๆ ดูท้องฟ้าค่ะ ชีวิตเมืองนอกค่ะ ชีวิตอันหนาวเหน็บ หนาวจริงๆ วันนี้เย็นมากเลยค่ะ มือแข็งเลย ถ้าเราไม่ใส่ถุงมือนี่ ไม่ไหวค่ะ หนาวมาก อันนี้ก็ตึก ก็เหมือนอะไรอะ บ้านเราเขาเรียก แฟลตเหรอคะ บ้านเราเขาเรียกแฟลตเหรอ อันนี้ก็จะเป็นแลกกันเทศค่ะ ห้องห้อง เป็นห้องใครห้องมัน ต้นไม้ต้นนี้เขียวหมดแล้วค่ะ นี่ก็ที่จอดรถ อันนี้ก็มีเวลาหนาวก็เสียบไฟได้นะคะ มีโป๊ะเสียบไฟด้วย โป๊ะเสียบไฟก็เสียเป็นรายเดือนค่ะ จะเขียนว่าเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งรู้สึกว่าจะสาม สามสี่ร้อยโครนค่ะ ถ้ามีที่เสียบไฟด้วยมีที่จอดด้วยจะรวมกัน ฝนก็ตก คนก็ยังมาเดินอยู่ค่ะ คนไหนมีรถเขาก็ ขับรถกัน คนไหนไม่มีรถก็ต้องเดินค่ะ อันนี้ก็จะมาถึง ถึงร้านค้าแล้วนะคะ ร้านค้าใหญ่ ของเมือง มีทุกอย่างค่ะ อาหารผลไม้ ทุกอย่าง คนก็ออกมาซื้อกับข้าวกัน แต่ที่นี่เขาจะไม่ซื้อกันทุกวันค่ะ เขาจะซื้อไปกักตุนกันไว้ แต่คนไหนบ้านใกล้ๆก็ซื้อทุกวันได้ คนไหนบ้านไกลๆก็ ซื้อไปตุน รถก็เยอะอยู่นะคะ อากาศเย็นค่ะ อากาศเย็น เดินเข้าไปจ้ะ แต่วันนี้เราไม่ซื้ออะไร ฝั่งนี้ก็ร้านอาหารไทยค่ะ ร้านอาหารไทย แล้วก็เดินชมเมืองกันไปนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นอำเภอบ้านเขาค่ะ ที่ว่าการอำเภอ ที่ว่าการอำเภอคอลี ในแต่วงเวียนแบบนี้ค่ะ เวลาเราหัดขับรถเราก็ต้อง ต้องเข้าใจวงเวียนเราจะเลี้ยวไปทางไหน ถ้าเราจะเลี้ยวซ้ายเราก็ เดินเข้าเลนในนะคะ อันนี้ก็ที่นั่งเล่นค่ะ ไว้นั่งเล่นเวลาหน้าร้อน หน้าร้อน หน้าร้อน คนก็จะมานั่งเล่นกัน แล้วเขาจะมากวาดใบไม้นะคะ ตอนนี้คอมมูนเขายังไม่มากวาดใบไม้ ถ้ากวาดใบไม้เขาจะเอาดอกไม้มาปลูก ก็จะสวย นี่ค่ะ ดอกไม้กำลังขึ้นค่ะ ไอ้พวกที่มี มีหัวอยู่ค่ะ ออกดอกมาแล้วจะสวย อันนี้กำลังจะโผล่ค่ะ แต่ยังไม่ ไม่ออกดอก อากาศโล่งๆค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นน้ำพุแต่ยังไม่เปิด ยังไม่เปิดน้ำพุค่ะ รถเมล์ค่ะ ไปหลายสายค่ะ ไปโอเวอร์คอร์ไปนู้นเหลียวไปหลายเมืองค่ะ แล้วก็จะมีคันสุดท้ายนะก็ติดป้ายเด็กนักเรียนไว้ค่ะ เป็นรถนักเรียน เป็นรถนักเรียน อันนี้เรามาเดินข้างหลังนะคะ เราไม่ได้เดินไปข้างหน้า เดินมาข้างหลัง ฝั่งนี้เราก็เดินทะลุไปข้างหน้าได้ค่ะ แต่วันนี้เราเดินข้างหลังกันนะคะ นี่ก็รถเมล์วิ่งรอบเมืองค่ะ รถเมล์รอบเมืองแต่ไม่รู้ไปถึงไหน จริงๆไปโรงพยาบาลก็นั่งได้ค่ะ แต่เราไม่รู้เวลา ว่ามันวิ่งกี่โมง ฝั่งนี้ก็บันไดขึ้นไปได้ค่ะ ไปข้างใน ก็จะมีแกลเลอรี่ค่ะ ขายเสื้อผ้าขายอาหารเหมือนกัน แต่จะไม่เข้าไปนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศหนาวหนาว ฝั่งโน้นก็เป็น ฝั่งแม่น้ำฝั่งสะพาน นี่แหละค่ะ ก็จะประมาณนี้ฝนก็ลงแล้วค่ะ ลงไปปล่อย ก็เดินไกลอยู่นะคะ ฝั่งนี้ก็ร้านอาหารเหมือนกันค่ะ ร้านค้า ขายของทุกอย่างค่ะ ขายอาหาร ขายดอกไม้ ขายผลไม้เหมือนกันค่ะ แต่นี่ก็ยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ นี่ก็ใกล้ถึงบ้านแล้วค่ะ โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ